การกลึงแกนคอครับ ใส่กับเวฟ125ครับสำหรับโช้ครุ่นอื่น อย่างโช้คกลับหัวโช้ค VR โช้ครุ่นใหญ่ๆ ที่เอามาใส่กับเวฟ125ครับเป็น Super Cub นะฮะมีวิธีและขั้นตอนกลึงไงบ้างครับวันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูคร่าวๆนะฮะอาจจะไม่ละเอียดทั้งหมดครับจะให้ดูผ่านๆนะฮะเราก็มาดูครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะมาดูครับขั้นตอนแรกก็เราไปซื้อเหล็กเพลามาครับ น่าจะเป็น38ถึง35 มิลแล้วแต่ใครสะดวกครับถ้าเป็นเพลาแข็งก็ที่ลำปางก็จะเป็น35 มิลนะฮะเราก็เอามากลึงปอกครับ เราก็เอามาเทียบครับเอาขนาดใกล้เคียงกับของเดิมครับ สั้นยาวอยู่ที่แผงคอที่ลูกค้าเอามาให้เรากลึงนะฮะอันนี้ผมก็บอกไม่ได้อยู่ที่แผงคอของแต่ละเจ้าที่ส่งมาให้กลึงนะฮะเรายึด standard ของเดิมให้ได้ก่อนนะฮะ เราก็กลึงปอกไปฮะอันนี้ผมก็บอกรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้มันรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะและคลิปมันจะยาวนะฮะ โอเคครับผม นี่ครับนี่ก็คือขั้นตอนในการตั้งศูนย์ครับเราจะต้องทำการตั้งศูนย์ครับให้ได้ศูนย์เสียก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากเราทำการตั้งศูนย์แล้วครับเราก็นะฮะนำมีดครับมาปาดหน้าเพลาครับให้เสมอหรือว่าตรงก่อนนะครับก่อนที่จะทำการกลึงปอกผิว ให้ได้ diameter ตามที่เราต้องการครับเราจะต้องทำการนะฮะปาดหน้าให้เรียบก่อนนะครับ นะหลังจากให้เราครับทำการครับปาดผิวให้ตรงให้เรียบแล้วครับเราก็ทำการนะฮะเจาะรูครับเพื่อ ให้ตัวยันศูนย์ครับเข้ามายัน ตรงที่ปลายเพลาครับถ้าเราไม่เจาะรูนำศูนย์ก่อนนะครับเวลาเรากลึงครับมันจะเกิดการแกว่งนะครับไม่ได้ศูนย์นะครับเราจะต้องเจาะนำศูนย์ก่อนนะครับ นี่ครับเราก็วัดความยาวครับตามความยาวเพลาเดิมของเวฟ125นะครับแล้วก็เพิ่มเติมตามแผงคอของเรานะครับว่าต้องยาวขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนการตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราดึงเพลาขึ้นมานะครับดึงเพลายาวออกมา เราต้องทำการตั้งศูนย์ทุกครั้งครับเพราะอันนี้เป็นหัวจับ4นะครับมันจะต้องตั้งศูนย์ใหม่ทุกครั้งครับมันไม่เหมือนจับ3นะครับ ต่อไปครับเราก็ทำการปอกผิวนะครับตาม diameter ขนาดที่เรา วัดจาก แกนของเก่าของเรานะครับแกนของเวฟ5ครับเราก็กลึงแล้วก็ slope ตามก๊อปของเดิมเลยครับให้ได้ใกล้เคียงกับของเดิมของเพลาแกนของเวฟ105ของเรานะครับส่วนขั้นตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนครับ การทำลบมุมนะครับ40 องศานะครับตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนการทำเกลียวนะครับเราก็นำสีเมจินะครับสีอะไรก็ได้ครับมาครับระบายให้เต็มหน้าก่อนนะครับก่อนที่จะทำเกลียวนะครับนี่ผมก็ทำเกลียวนะครับ สีจะช่วยให้เห็นเกลียวชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ครับเราก็ทำการตัดเกลียวไปเลยครับเนี่ยทำการขึ้นเกลียวเลยครับอันนี้เป็นประมาณ26มิลนะครับเกลียว1มิลนะครับ26คูณ1ครับพลิก1นะครับเนี่ยเราก็ทำการกลึงไปนะครับ นี่ฮะอันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับกลึงเกลียวครับท่อนบนนะครับครับตอนนี้ก็กลึงเกลียวเสร็จแล้วครับเราก็นำน็อตนะครับลองมาขันดูว่ามันติดขัดหรือว่ามันหมุนคล่องดีไหมนะฮะถ้ามันคล่องได้ดีแบบนี้ก็คือว่ามันใช้ได้นะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับคล่องๆมันหมุนลื่นแบบนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับนี่ครับปื๊ดๆเลยหลังจากที่เราทำการตัดเกลียวทำเกลียวเรียบร้อยแล้วครับเราก็ทำการตัดส่วนท้ายครับอันนี้คือส่วนท้ายเราจะต้องกลึงแล้วก็ตัดนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่กับแผงคอด้านล่างนะครับเราตัดส่วนท้ายออกตามความสูงที่เราต้องการนะครับที่เราวัดมานะครับตัวนี้ต้องให้เป๊ะนะครับถ้า ขั้นตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนครับในการตัดท้ายครับเราก็จะใช้หินเจียครับในการตัดครับปกติก็จะใช้มีดกลึงตัดครับแต่มันช้าไปครับอันนี้ผมหินเจียตัดเลยนะครับ เร็วดีครับ